สวัสดีจ้ากลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะจ้าวันนี้เป็นคู่บิ๊กแมตช์นะครับระหว่าง Golden State Warriors กับ Los Angeles Lakers นะตอนนี้ผมอยู่ที่จิวเฟิลนะจะวุ่นวายนิดนึงนะครับแล้วก็เป็นร้านอาหารนะจะมีเสียงกระทะนิดหน่อยแต่ว่าผมเลือกโซนที่คนน้อยที่สุดนะแล้วก็ไม่รบกวนการทานข้าวของเขานะครับมาว่าเรื่องเกมกันเลยดีกว่านะครับเปิด quarter แรกมาเนี่ย คือ quarter แรกเนี่ย Los Angeles Lakers เนี่ยเล่นได้สมบูรณ์แบบทุกอย่างนะคือไม่ว่าจะเป็นการเอาตัวผู้เล่นเนี่ยไปไล่ล่าเคอรี่ไล่ล่าจอร์แดนพูลแล้วก็ LeBronJames ฟอร์มดีมาก quarter แรกเนี่ยกดไป สิบสี่ คะแนนยิง สาม แต้มสำคัญได้ ชี้เป็นชี้ตายทำได้ เกมรับสามารถ delay stephencurry ได้ แล้วก็ แม้ว่า anthonyDavis จะฟอร์มไม่มา แต่เป็น LeBronJames แบกแล้วก็ดีโลก็สามารถเล่นได้ดี มันเลยทำให้ผมเนี่ยมีหวังคิดว่า Lakers จะชนะนะจบ quarter แรกเนี่ยลอสแอนเจลิส Lakers นำไปก่อน สามสิบสาม ต่อ ยี่สิบหก แล้วก็ตัวทีเด็ดเนี่ยนั่นคือรุยฮาชิมุระ วันนี้รุยฮาชิมุระลงมาในช่วงเป็นตัวสำรองใน quarter แรกเนี่ยเล่นได้ดีมาก ไม่ว่าจะ สาม คะแนน สอง คะแนน แล้วก็นำห่างไปก่อน เข้าสู่ quarter ที่สองนะครับ quarter ที่สองเนี่ยฝั่งลอสแอนเจลิส Lakers เอาผู้เล่นสำรองเปิดเกมเนะเอาหวานเย็นกาเบียลเอาอะไรพวกนี้ลงเล่นลุยฮาชิมุระเดนิสชูเดอร์แล้วก็มี LeBronJames ต้องบอกว่าชุดเปิดของ quarter ที่สองอ่ะเป็นชุดที่ไม่ดีของลอสแอนเจลิส Lakers เกมรับเล่นไม่ดี ป้องกันหละหลวมเจอ klayThompson ยิงหลายต่อหลายชุด จากที่ลอสแอนเจลิส Lakers เนี่ยนำมาก่อนในตอนแรกนำอยู่ เจ็ด คะแนน แค่เวลาแค่ สอง นาทีเท่านั้นที่หวานเย็นกาเบียลลงเนี่ยฝั่ง Golden State Warriors เนี่ยก็ไล่กลับมาเป็น แปด แปด ไล่ แปด แต้มได้มั้ง กลายเป็นว่า Golden State Warriors เนี่ยกลับมานำแล้วก็พอ Golden กลับมานำเนี่ยฝั่ง klayThompson เนี่ยเข้าฝักเรียบร้อยแล้วนะครับ ในช่วง quarter ที่สองเนี่ยสิ่งที่ Golden State Warriors ทำได้ดีเนี่ยนั่นคือการปิด anthonyDavis หายไปจากเกมเลย เจอโบเขียวตัดออกไปจากเกม แล้วก็ฝั่ง Golden State Warriors เนี่ย pack zone แน่น แล้วก็วัดดวงให้ลอสแอนเจลิส Lakers ยิง ซึ่งผู้เล่นหลายต่อหลายคนเนี่ยเริ่มจะหมดความมั่นใจ ดีโล ออสตินลีฟ แล้วก็เรบอนเนี่ยยิงกันไม่ได้นะครับ สุดท้ายจบ quarter สอง Golden State Warriors กลับมานำ หกสิบเจ็ด ต่อ ห้าสิบหก นะครับ เข้าสู่ quarter ที่สามเนี่ยstephencurry ยังสามารถ run เกมได้ต่อเนื่อง สร้างสรรค์เกมปั่นป่วนเกมรับ ไม่ว่าจะเป็นการหยอดในยิงนอก แล้วก็klayThompson ยังร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง quarter ที่สามเนี่ยฝั่ง Golden State Warriors เนี่ย run ห่างเลยนะครับ เขาทำได้ สี่สิบสาม คะแนน field goal โดยรวม หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ สาม คะแนนใน quarter ที่สามเนี่ยยิงอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ quarter สองก็โหดแล้ว quarter สามยังย้ำเข้าไปอีกทำให้จบ quarter สามเนี่ยฝั่ง Golden State Warriors ชนะนำไปด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสิบ ต่อ แปดสิบ นะ วินาทีนั้นเนี่ยก็รู้เลยว่า Lakers เนี่ยต้องยกธงขาวยอมแพ้เรียบร้อยแล้ว เพราะว่า สามสิบ แต้มเนี่ยมันเกินจะเยียวยานะ เข้าสู่ quarter สุดท้ายเขาเอาตัวสำรองเล่นกันนะ ตัวสำรองที่แบบไม่ได้ลงเล่นอ่ะเอามาเล่นสู้กัน แล้วก็ฝั่ง Golden State Warriors จบด้วยสกอร์ ร้อยยี่สิบเจ็ด ต่อ หนึ่งร้อย นะครับ เดี๋ยวไปดูประเด็นเด่นหลังเกมที่ผมมองเห็นกันนะ ประเด็นแรกนะครับ นั่นคือ Man of the Match นะ Man of the Match เนี่ยผมให้คุณทายเลย ยังไงคุณก็ทายไม่ถูก ผมให้คุณทาย หนึ่งถึงสาม วิ หนึ่ง สอง สาม แล้วคุณพิมพ์มาได้เลยนะ ยังไงคุณไม่มีทางถูกแน่นอนนะครับ Man of the Match ในใจผมเนี่ย นั่นคือเดมอนกรีน เดมอนกรีนวันนี้มี สิบเอ็ด คะแนน สิบเอ็ด rebound แล้วก็มี เก้า assist field goal โดยรวมเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถามว่าทำไม เฮ้ยพี่ก้องเขาแค่ทำสถิติแค่นี้ทำไมถึงเป็น Man of the Match ในใจพี่ เพราะว่าเดมอนกรีนเนี่ยได้ทำเรื่องสำคัญทั้งหมดในเกมนี้ไปหมดแล้วนะ สิ่งที่ผมคิดไว้ในต้นเกมเนี่ยที่มองแบบที่ผมเขียนวิเคราะห์ก่อนเกมไปเนี่ย ผมคิดว่าฝั่ง Golden State Warriors เนี่ยต้องใช้ สอง คนในการหยุดผอแอนโทนีเดวิส แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย พอเล่นกันจริงๆเนี่ย แค่เดมอนกรีนป้องกันคนเดียวแอนโทนีเดวิสก็ไปแทบไม่เป็นละ ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ตัวต่อตัวก็โดน steal เลี้ยงบอลผอเนี่ยทำอะไรแทบไม่ได้เลย ไม่มีรูจะเล่น แล้วก็บีบให้แอนโทนีเดวิสเนี่ยไปอยู่ในพื้นที่ลำบาก รับบอลตรงกลาง แล้วก็โดนลุม รับบอลในพื้นที่ยากๆทำแต้มไม่ได้ วันนี้ผมว่าเดมอนกรีนเนี่ยทำหน้าที่เกมรับได้สมบูรณ์แบบนะ แล้วก็อีกหนึ่งประเด็น ฝั่งเกมรุกเนี่ย มันมีจุดเดียวเลยที่มันเป็นจุด create เกมนี้คือการที่เคอรี่ได้บอลอยู่ เคอรี่เลี้ยงบอล มีเดมอนกรีนมาสกรีนให้ คือจุดนี้ไม่เคยมีใครชมเดมอนกรีนเลย เดมอนกรีนเนี่ยเป็นคนที่สกรีนดีมาก เป็นคนตั้งฉากให้ดีมาก ฉากเสร็จเนี่ยเคอรี่เนี่ยแบบสกรีนให้เคอรี่ปุ๊บยังไงเนี่ยติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์เคอรี่จี้หา เอ ดี ต้องมีการเปลี่ยนเกิดขึ้น และคราวนี้หลังบ้านเนี่ยเมื่อเดมอนกรีนขึ้นมาสกรีนใช่ไหมเขาดึงผอออกมาด้วย หลังบ้าน Lakers เนี่ยว่างเป็นกระจุยเลย แล้วสกรีนของเดมอนกรีนเนี่ยมันประสิทธิภาพสูงมาก พอสกรีนติดปุ๊บเขาทะลุหาห่วงคราวนี้หลังบ้าน Lakers เนี่ย LeBronJames เนี่ยที่อยู่ไกลห่วงกันจาไมเคิลกรีนเนี่ยก็ต้องมาช่วยที่ห่วง พอมาช่วยที่ห่วงเสร็จเขาก็ดีดให้จาไมเคิลกรีนยิงเป็นกระจุยเลย ต้องบอกว่าเราเห็นว่าเฮ้ยองค์ประกอบรอบข้างมันยิงกันดีไปหมดเลย แต่จุดที่มันสร้างความเปลี่ยนแปลงอ่ะมันคือการสกรีนของเดมอนกรีนเนี่ยแหละ พอสกรีนปุ๊บมันเกิดพื้นที่ว่างข้างหลัง แล้วมันเกิดการ rotation การหมุนเวียนการช่วยกันป้องกันเนี่ยแล้วมันเกิดการไหลให้คนอื่นยิงง่าย ถามว่า klayThompson วันนี้top form เนี่ยก็เดมอนกรีนก็เป็นคนช่วยสกรีนตั้งหลายต่อหลายลูก ผมมองว่าหัวใจสำคัญของเกมนี้แล้วถ้าผมต้องยกใครเป็น Man of the Match นะ ผมให้เดมอนกรีนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ประเด็นที่ สอง นะสำหรับประเด็นที่สองเนี่ยก็สมควรได้ Man of the Match เช่นกันนะครับ นั่นคือ klayThompson klayThompson เนี่ยทำไป สามสิบ คะแนน สาม rebound แล้วก็หนึ่ง assist field goal โดยรวมเนี่ยยิง สิบแปด ลง สิบเอ็ด field goal หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สาม คะแนน ยิง สิบเอ็ด ลง แปด field goal เเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ไอ้บ้ายิงอย่างนี้ใครจะไปเล่นด้วยยิงอยู่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วโดนประกบติดด้วยนะต้องบอกว่า klayThompson เนี่ยเป็นคนที่ยิงติดติดกันตั้งแต่ต้นเกมเลย quarter หนึ่งก็ยิงรักษาโมเมนตัม quarter สองก็ยิงหนีห่าง quarter สามก็ยิงฝัง Lakers ผมถึงถ้าใครดูไลฟ์สดหรือว่าได้อ่านวิเคราะห์ก่อนเกมของผมเนี่ยผมเขียนไว้เลยว่าถ้า Lakers เนี่ยจัดการเด klayThompson ไม่ได้ป้องกัน klayThompson ไม่ได้เนี่ยยังไงก็เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออสตินลีฟวันนะหรือว่าประสบการณ์เนี่ยยังห่างจาก klayThompson เยอะมากแล้วก็ยังแบบความนิ่งความเก๋าไม่ได้จริงๆแล้วก็ผมก็ไม่เข้าใจนะดาวินแฮมเนี่ยพอ klayThompson เขาร้อนแรงเนี่ยแต่ว่าแหละองค์คือการ์ดในมือของ Lakers มันมีการ์ดที่ป้องกันดีไม่มีเลยมันเลยทำให้เขาแก้เกมไม่ได้เขาก็ว่าดาวินแฮมไม่ได้พอ klayThompson top form เนี่ยเขาก็ไม่รู้จะส่งใครไปประกบเพราะว่าการ์ดของเขาเนี่ยไม่ได้มีการ์ดป้องกันดีแล้วก็ต้องชมความยอดเยี่ยมของ klayThompson นะวันนี้เปอร์เซ็นต์การยิงเนี่ยสูงมากๆแล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนของเกมวันนี้เลยก็ว่าได้นะประเด็นที่สามเนี่ยต้องชื่นชม stephencurry นะครับผมอยากให้ใครที่เป็นแฟน stephencurry เนี่ย สมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ยมีคนมาบอกว่าเฮ้ยเคอรี่แม่งมีดีแต่ยิงสามแต้มเนี่ยอยากให้คุณเอาเทปม้วนเนี้ยเทปย้อนหลังของเกมวันเนี้ยแล้วก็เอาไปให้คนที่บอกว่าเคอรี่ดีแค่สามแต้มเนี่ยเอาไปอุดปากมันเอาไปให้มันดูเกมวันนี้คือเคอรี่เนี่ย คือ เคอรี่เกมก่อนเนี่ยเขาพยายามเล่นแหละแต่ว่าเขาโดนจับตายเนี่ยเขาก็ไม่เล่นอะไรเยอะแต่ว่าพอเกมวันนี้เขาก็โดนจับตายเหมือนเดิมสิ่งที่เขาโดนจับตายเสร็จเนี่ยสิ่งที่เคอรี่ทำเนี่ยก็คือเขาไม่ได้ฝืนเล่นเขาสร้างสรรค์เกมเขาดึงตัวประกบเขาหาที่ว่างพาจาเรตแวนเดอร์บิลทัวร์เสร็จตัวเองเนี่ยดึงเข้าไปหาผอ.ดึงผอ.ออกมาแล้วก็จ่ายหยอดให้ลูนี่จ่ายหยอดจ่ายกระดอนพื้นให้เดมอนกรีนคอยทำจังหวะพาทัวร์ไปทัวร์มาสะบัดไปให้klayThompson คอยดึงตัวประกบสองตัวสามตัวสิ่งที่เคอรี่ทำในเกมวันนี้มันมันมากกว่าการยิงสามคะแนนมันคือการสร้างสรรค์เกมการดึงจังหวะการสร้างสรรค์เกมการเปิดพื้นที่ว่างวันนี้สิ่งที่เคอรี่ทำเนี่ยในครึ่งแรกนะเขาทำแค่แปดคะแนนก็จริงแต่เขามีแปด assist จบทั้งเกมเนี่ยเคอรี่ทำอยู่ยี่สิบคะแนนสิบสอง assist field goal โดยรวม ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สามคะแนน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าฟอร์มของเคอรี่แบบนี้นะ หาคนเล่นด้วยยากจริงๆเพราะว่ามันร้อนแรงเกินห้ามใจนะประเด็นที่สี่เนี่ยขอพูดถึงฝั่งลอสแอนเจลิส Lakers นะครับผมมองว่าอันนี้มันเป็นจุดหนึ่งที่ต้องเรียนรู้ละจริงๆในซีรีส์ที่แล้วเนี่ยเขาก็เคยเจอสถานการณ์แบบนี้ส่งเอาตัวชุดสามลงมาเอาหวานเย็นกาเบรียลลงมาเอาอะไรลงมาแล้วก็โดนกระชากโมเมนตัมหายแล้วหลังจากนั้นเนี่ยโค้ชดาวินแฮมก็แทบจะไม่ใช้หวานเย็นเลยแล้วก็มาใช้เกมสุดท้ายที่ต้อง rebound บอล มันก็เหมือนกันเกมวันนี้พอลงมาแล้วมันไม่เกิดประโยชน์เนี่ย มันต้องบอกว่าพอมันเป็นทีมที่ เจอ Golden State Warriors ที่มีคุณภาพเป็นแชมป์เนี่ย มันพลาดไม่ได้เลยแม้แต่ play เดียว play สอง play เนี่ยมันพลาดไม่ได้เลย คุณปล่อยหวานเย็นลงมาปล่อยชูเดอร์ลงมาแล้วคุณหลุดสมาธิเนี่ย คุณโดนเขา run แปดแต้มแล้วขโมยโมเมนตัมกลับไปเนี่ย คุณเอากลับมาไม่ได้แล้ว นี่คือจุดที่ฝั่งโค้ชดาวินแฮมต้องไปเรียนรู้ว่าจะต้องจัดการยังไง แล้วก็จุดหนึ่งนะที่ผมมองเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยผมรู้สึกว่าคนที่ยังเล่นได้เนี่ยก็เป็น LeBronJames นะ แต่ว่าคนอื่นๆเนี่ยฝั่ง Golden State Warriors เนี่ยท้าให้ยิงด้วยซ้ำแต่ สาม แต้มเนี่ยไม่ทำการเลย วันนี้ดิอันเจโลรัสเซลสามแต้มยิง สาม ลง ศูนย์ แล้วก็จาเรตแวนเดอร์บิลยิง สอง ลง หนึ่ง ออสตินลีฟยิง ห้า ลง หนึ่ง แล้วก็เดนิสชูเดอร์ยิง หนึ่ง ลูกไม่ลงเลย จะเห็นได้ว่าฝั่ง Golden State Warriors เนี่ยไม่ได้กลัว สาม คะแนนของ Golden ฝั่ง Los Angeles Lakers เลย เขาวัดใจให้ Lakers เนี่ยได้ยิงอยู่บ่อยครั้ง Lakers วันนี้ยิงลูกยิง สาม คะแนนเนี่ยสามสิบสี่ ลง สิบ field goal โดยรวม ยี่สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ต้องบอกว่า มันไม่ใช่เลบอนคนเดียวแล้วอะเลบอนก็เล่นดีนะ แต่คนอื่นเนี่ยต้องยกระดับขึ้นมาช่วยเลบอน ตอนนี้องค์ประกอบรอบข้างเนี่ยต้องเอาความมั่นใจกลับมา แล้วก็กลับมาเป็นช่วงเวลาที่ท้าย quarter และ quarter ท้ายท้ายเกมของเกมแรกให้ได้ เขาต้องเอาโมเมนตัมแบบนั้นกลับมาให้ได้ ไม่งั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่า เอาตัวรอดยากจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นจาเรตแวนเดอร์บิลโดนท้าให้บุกบ่อยครั้ง แล้วก็ออสตินลีฟเนี่ยก็หายไปจากเกม ดีโลก็ยิงไม่มา อันนี้ต้องแก้ไขนะครับ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายเนี่ยสถิติภาพรวมของทั้งเกมนะครับ วันนี้พอผอถูกตัดออกจากเกมเนี่ย แล้วมันมีจุดสำคัญจุดหนึ่งคือ วันนี้ลูนี่เขาไม่ค่อยสบาย เขาเลย drop ลูนี่ไปเป็นตัวสำรอง แล้วเอาจาไมเคิลกรีนลงเล่นชุดแรก ผอเนี่ยเจอเดมอนกรีนก็หนักแล้ว เจอวิกกินเข้ามาพัวพันอีก เจอจาไมเคิลกรีนมาช่วย rebound อีก วันนี้ลอสแอนเจลิส Lakers เกม rebound บอลเสียเปรียบมาก แล้วพอลูนี่ไปอยู่ชุดสองลูนี่ rebound ชุดสองกินขาดอีก วันนี้ Golden State Warriors rebound อยู่ ห้าสิบห้า ครั้ง Lakers สี่สิบ ครั้ง Lakers ต้องแก้เรื่องการ rebound อย่างเร่งด่วนนะ แล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยวันนี้ Golden State Warriors แม้จะ turnover สิบห้า ครั้ง แต่การ turnover ของเขาเนี่ยเสียแต้มน้อยมาก และ field goal โดยรวมของ Golden State Warriors นะ ยิงอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม แต้ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Lakers สาม แต้มยิงอยู่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ลูกโทษแย่พอกันทั้งคู่ แล้วก็ Golden State Warriors เนี่ยได้ fast break อยู่ สิบเจ็ด แต้ม สามดาบสอง สิบสาม แต้ม Lakers ได้ แปด แต้ม ประเด็นสุดท้ายนะครับ วันนี้ท่านผอแอนโทนีเดวิสเนี่ยในความรู้สึกผมนะ ไม่ได้ผิดอะไรเลย ไม่ได้ไม่พยายามเล่นหรือว่าเล่นผิดปกติเลย สถิติมันอาจจะเห็นอย่างนั้น แต่ต้องให้เครดิตเกมรับของเดมอนกรีนที่ทำได้สุดยอดมากๆ ผมบอกเลยนะว่าถ้าไม่มีเดมอนกรีนเนี่ยฝั่ง Golden State Warriors เนี่ยจะแย่กว่านี้เยอะ อันนี้ต้องต้องเก็บเขาไว้อย่างเร่งด่วนนะ แล้วก็ฝั่ง Lakers ดาวินแฮมเนี่ยต้องไปหาทางใช้ประโยชน์แอนโทนีเดวิสให้ได้ ไม่งั้นเนี่ยซีรีส์เนี้ยลำบากแน่ แล้วก็การ์ดนอกเนี่ยจะไล่ประกบ klayThompson ยังไง จะแก้เกมยังไง เพราะว่าตอนนี้เกมรับของการ์ดนอกเนี่ยไม่ดีเลย ต้องจัดการให้ได้ สองประเด็นนี้คือประเด็นสำคัญ แล้วก็ความมั่นใจของผู้เล่นโดยรอบเนี่ยต้องยกระดับขึ้นมาช่วยทีมให้ได้ อันนี้เป็นสามประเด็นสำคัญนะครับ ส่วนตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมสู้กับชาวจีนไม่ไหวละ ผมยอมละ ผมสู้ชีวิตมามากเกินไปละอ่ะสำหรับคลิปนี้ผมผมผมต้องบอกงี้นะ ผมขอโทษล่วงหน้าเลยนะครับ วันนี้ผมมาทัวร์นอกเมือง ผมไม่มีเวลาไม่มีสถานที่นี่เป็นช่วงเวลาที่พักกินข้าว หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ผมก็เลยหาที่อัดให้ เพราะว่ารู้ว่าหลายๆคนเนี่ยอยากฟังความคิดเห็น แล้วก็เสียงรอบข้างวุ่นวายผมขอโทษจริงๆนะ ใครอยู่ตรงนี้ขอบคุณจริงๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับไทยแล้ว เดี๋ยวจะทำคลิปดีๆให้ดูกันวันนี้ลาแล้วจ้า สวัสดีจ้า ยินดีกับแฟน Golden State Warriors ด้วย แล้วก็ฝากหนึ่งเรื่องนะครับ วันอาทิตย์ที่ผมถึงไทยเนี่ย ช่วงเช้าเจ็ดโมงครึ่งผมจัดดูสดที่ร้านอกตันยู ใครอยากดูคอมเมนต์มาที่เพจมาพูดคุยกัน ร้านนี้วันนี้ก็เดี๋ยวเจอกันวันอาทิตย์ วันนี้ลาแล้วจ้า สวัสดีจ้า